สมานฉันท์แรงงานแห่งประเทศไทยค่ะเรียนเชิญค่ะ
พี่น้องเอ้ย เหนื่อยไหม <laughs> คงจะไม่มีคำว่าเหนื่อยแล้วพออยู่กันมานานแล้วนะฮะคง คงอยู่ตัวแล้วนะครับก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะกปทสปปสแล้วก็พี่น้องกองทัพธรรมรวมทั้งพี่น้องที่อยู่ ทางบ้านด้วยนะครับที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ใน เวลานี้ นะครับก็เป็นเรื่อง ปกติทุกวันที่เราทำกิจกรรมกันที่นี่แต่ว่าสิ่งที่เรา ทำนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มันไม่ปกติ นะครับเพราะเรากำลัง เดินในเส้นทางที่ต้องการให้บ้านนี้เดินไปที่ทางที่มันถูกต้อง แล้วก็มีความเป็นธรรม นะครับการใช้จดหมายอย่างเสมอกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่าย อย่างที่พี่น้องคงรับรู้เข้าใจรับทราบกันอยู่แล้ว นะครับดังนั้นก็จึงเป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับที่รักความเป็นธรรมทั้งหลายที่จะต้องทำหน้าที่นี้ ซึ่งอนาคตเราอาจจะไม่รู้หรอกครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดการเดินในเส้นทางสายนี้ก็เป็นเรื่อง ที่จะบอกต่อกับคนรุ่นต่อไปได้ว่าเรากำลังทำอะไรและก็ที่สำคัญก็คือว่าพวกเราก็ทำมันโดยตลอดโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอันใดใช่หรือเปล่าพี่น้อง นะครับไม่ได้หวังผลตอบแทนอันใดเพราะถือว่าการทำดี ในทัศนะในความคิดของผมผมคิดว่าการทำดีนั้นดี การทำชั่วนั้นชั่วการทำดีก็ไม่จำเป็นต้องได้ดีใช่หรือเปล่าพี่น้อง แต่การทำดีคือดีทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างดีจิตใจเราดีร่างกายก็ดีอารมณ์เราเบิกบานส่วนคนที่ทำชั่วนั้นมันก็ไม่มีความสุขนะครับทำชั่วมันก็ได้ชั่วอย่างน้อยจุดตัวเองก็รู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับคิดอย่างไร นะครับทำสิ่งนั้นลงไปมันก็ได้สิ่งนั้นตอบแทนเหมือนก็บอกว่านะครับ หว่านพืชชั้นใดก็ย่อมได้ผลชั้นนั้นใช่หรือเปล่าพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้ก็เราต้องการที่จะสร้างความดีสร้างกรรมดีแน่นอนที่สุดสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นอย่างน้อยก็เกิดขึ้นกับพวกเราใช่หรือเปล่าพี่น้อง นะครับนั่นคือสิ่งที่เรายืนหยัดและก็สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดดังนั้นสถานการณ์วันนี้ซึ่งผมก็เข้าใจว่าบนเวทีอย่างนี้ก็ได้พูดเรื่องราวไปเยอะแยะมากมายแต่ละช่วงแต่ละสการและก็แต่ละวัน แล้วก็วันนี้ก็เข้าใจว่าสิ่งที่พูดคุยกันเวทีอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความพยายามในการนิรโทษกรรม นะครับให้กับนักโทษเด็ดขาดก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งก็เป็นความพยายามอย่างต่อเนื่อง นะครับตั้งแต่คุณทักษิณหนีคดีไปจนถึงขณะนี้ก็ยังทำกันอยู่ถ้าพี่น้องจำกันได้ นะครับเรื่องของนิรโทษกรรมสุดซอยใช่หรือเปล่าพี่น้อง จนพี่น้องประชาชนทั้งหลายก็มีความรู้สึกว่าไม่พึงพอใจแล้วก็ลุกก่อนมาเคลื่อนไหวในยุคสมัยของกปปสก็ พี่น้อง ก็ต้องการที่รักษาไว้ถึงมาตรฐานทางด้านกฎหมายให้บ้านเมืองเดินไปตามตามกระลองคลองธรรมของมันแต่ผลที่ออกมาก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าในการเคลื่อนไหวในการต่อสู้แน่นอนที่สุดเราย่อมรับรู้กันอยู่ว่ามันไม่มีอะไร perfect มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในดีมีเลวในเลวมีดี นะครับในชั่วมีดีในดีมีชั่วก็สุดแท้แต่ที่เราจะเลือกว่าเลือกสิ่งนั้นหรือสิ่งไหนนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำกันต่อไปครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันความพยายามในการนิรโทษกรรมจนเวทีอย่างนี้ก็ติดสติ๊กเกอร์ใส่เสื้อกันนะครับซึ่งก็เรื่องของนิรโทษกรรมก็บางเรื่องเราก็เห็นด้วยโดยเฉพาะคนเล็กคนน้อยที่ไปทำผิดการชุมนุมทางคดีทางการเมืองนะครับก็นิรโทษกรรมกันไปส่วนคนที่ทำความผิดคิดร้ายต่อบ้านเมืองคิดร้ายต่อสถาบันนะครับซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติอยู่ในหัวอกอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนนั้นเขายอมกันไม่ได้ก็ต้องรับฟังในสิ่งที่เขามีความคิดเห็นเป็นอย่างนั้นเพราะก็ยังรักยังจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสสคนที่นักการเมืองในสภานั้น ก็อย่าคิดว่าสิ่งที่ประชาชนลุกขึ้นมาคัดค้านสิ่งที่ประชาชนลุกขึ้นมานั้นไม่เห็นด้วยเป็นเสียงที่ทำให้เขารำคาญเป็นเสียงที่ไม่น่ารับการเป็นเสียงส่วนน้อย นะครับถ้าคุณคิดแบบนั้นหลายครั้งที่ผ่านมาคุณก็เคยพลาดมาแล้วใช่หรือเปล่าพี่น้อง เป็นการประเมินประชาชนในลักษณะที่ต่ำไป นะวันนี้นะความพยายามในสิ่งเหล่านั้นก็กลับขึ้นมาใหม่อีกแล้วความพยายามในการนิรโทษกรรมให้กับนักโทษเด็ดขาดหรือนิรโทษกรรมสุดซอยก็กำลังจะมาถึงกำลังจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็หลายส่วนก็ คาดหวังว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมันก็น่าจะเกิดกระบวนการใหญ่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าซึ่งวันนี้พี่น้องก็กำลังทำหน้าที่กันอยู่ในสภาในวันนี้ก็พยายามทำหน้าที่กันอยู่แต่ว่าในสภานั้นก็มีหลายคนบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้นะดังนั้นสิ่งไหนที่เราสะท้อนได้สิ่งไหนที่เราแสดงได้ก็ต้องแสดงออกไปนะเช่นการเข้าชื่อการการโหวตผ่านช่องทางต่างๆที่เขาเปิดออกมาแม้ว่าเราจะไม่เชี่ยวชาญไม่ชำนาญแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีการหาความพยายามเพราะว่าคนที่คิดไม่ดีคนที่คิดร้ายก็จะทำกันแบบนี้แหละเขาจะทำแล้วก็ออกแบบในสิ่งที่ประชาชนทำไม่ได้ที่ประชาชนทำไม่เป็นประชาชนเข้าไม่ถึงก็จะทำแบบนั้นโดยอ้างว่า เขาได้สร้างแล้วเขาได้ทำแล้วเขาได้เปิดโอกาสแล้วแต่ประชาชนไม่ได้ทำหน้าที่ของประชาชนเองท้ายที่สุดเขาจะเดินตามนั้นเดินตามที่เขาคิดตามที่เขาออกแบบไว้ส่วนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเขาไม่รู้แต่วันนี้เขาพยายามทำคิดว่าเขาทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันก็จะได้อย่างที่เขาต้องการแต่แน่นอนที่สุดผมบอกแล้วว่าสิ่งที่ทำนั้นผลสำเร็จของมันอาจจะไม่ได้ใจสิ่งที่เขาต้องการก็ได้ มันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่สวนทางก็ได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เคยขึ้นไหมเคยเกิดขึ้นมาแล้ว นะครับโดยเฉพาะเรื่องนิรโทษกรรมสุดซอยจนเกิดการชุมนุมประชาชนเป็นสิบล้านยี่สิบล้านที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อสู้ก่อนหน้านั้นก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วดังนั้นนักการเมืองทั้งหลายพรรคการเมืองทั้งหลายก็อย่าเห็นแก่พวกพ้องอย่าเห็นแก่หน้านายใหญ่จนลืมว่าตัวเองนั้นเป็นตัวแทนของประชาชนใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับเราในฐานะประชาชนเลือกคนไป ให้ทำหน้าที่เพื่อแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองแก้ปัญหาของประเทศชาติโดยเฉพาะปัญหาข้าวของแพงที่เขาเรียกว่าแพงทั้งแผ่นดินในขณะนี้ นะครับ แต่ที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยรัฐบาลไม่ได้บริหารประเทศที่ผ่านมาแต่ที่ผ่านมารัฐบาลบริหารอำนาจเพียงอย่างเดียวว่าไม่ต้องการให้อำนาจนั้นมันสูญออกไปจากตัวเองไม่ต้องการอำนาจนั้นหลุดออกไปจากตัวเองแต่เพียงตอนก็ทำทุกอย่างเพื่อให้อำนาจนั้นอยู่กับตัวเองโดยลืมที่จะบริหาร บ้านเมือง ซึ่งทุกคนต่างรู้ทุกคนต่างทราบวันนี้ว่าประชาชนอดอยากยากแค้นแสนเข็ญขนาดไหน นะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นเต็มแผ่นดินในขณะนี้แต่ว่าก็กลับไม่มีการแก้ไขสัญญิงสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชนว่าจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันแพงไฟฟ้าแพงคาดแพงนะครับขึ้นป้ายไว้สวยหรูก่อนหน้านี้ว่า ได้ได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เนี่ยจะลดค่าไฟฟ้าลดค่าก๊าซลดค่าน้ำมันทันทีและวันนี้ทำหรือเปล่า ทำหรือเปล่า ซ้ำร้ายกับเพิกเฉยนิ่งดูดายปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมันก็ ขยับตัวสูงขึ้นสร้างผลกระทบอย่างต่อเนื่อง นะครับจนให้นายทุนนายทุนพลังงานนั้นร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นในขณะที่คน พี่น้องประชาชนทั้งผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานธุรกิจรายใหญ่รายเล็กรายกลางรายย่อยต้องเจ๊งกันพินาศสันตโรในขณะนี้แล้วก็ปลดคนงานเลิกจ้างคนงานกันสารพัดเวลาผมจะเรียกร้องเรื่องการขึ้นราคาค่าจ้างแรงงานก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นราคาค่าจ้างแล้วเนี่ยราคาสินค้าก็จะปรับตัวสูงขึ้น แต่วันนี้ค่าจ้างยังไม่ปรับหมูก็ขึ้นแล้วไข่ก็ขึ้นแล้วเมื่อวานนี้กะทิหัวกะทิก็ประกาศขึ้นแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาหมดในขณะในขณะที่ค่าจ้างเนี่ยยังไม่ได้ปรับขึ้นราคา นะครับซึ่งผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่าค่าจ้างแรงงานนั้นในกระบวนการการผลิตนั้นมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่มันแพงสิ่งที่เป็นต้นทุนในการผลิตและทำให้สินค้าราคาแพงก็คือเรื่องของต้นทุนพลังงาน นะครับต้นทุนเรื่องของไฟฟ้าก๊าซที่ใช้เป็นต้นทุนในการผลิตรวมทั้งค่าขนส่งนะครับเพราะเนื่องจากว่าวัตถุดิบที่จะต้องเดินทางจากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งหนึ่งนั้นมันต้องใช้กระบวนการในการขนส่งจะเป็นทางน้ำจะเป็นทางบกจะเป็นทางรางก็สุดแท้แต่แต่ว่ามันยังคงต้องใช้น้ำมันใช่หรือเปล่าพี่น้อง มันยังคงต้องใช้ก๊าซซึ่งมันเป็นราคาที่แพงราคาที่สูงมากในขณะนี้เพราะว่าคนที่คบคิดกันในการกำหนดราคาพลังงานก็ดีคนที่คบคิดกันในเรื่องของราคาไฟฟ้าราคาก๊าซก็ดีเนี่ยมันเป็นคนเดียวกันกลุ่มเดียวกันซึ่ง ก็เป็นกลุ่มคนที่มาบริหารประเทศในขณะนี้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราในการทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่เพื่อที่จะรักษา นะครับความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองนี้แม้ว่าเราจะเป็นคนเล็กคนน้อย แต่ผมเชื่อว่าคนเล็กคนน้อยนี่แหละที่จะเป็นคนเปลี่ยนประเทศ ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะว่านายพลหรือคนที่มีอำนาจชนชั้นปกครองมีไม่กี่คนที่คิดแล้วก็ออกแบบแต่คนที่เปลี่ยนแปลงจริงๆในประเทศนี้ก็คือคนเล็กคนน้อยทั้งนั้นใช่หรือเปล่า เพราะนั้นเราต้องไม่ด้อยค่าตัวเราเราต้องคิดว่าเรานั้นยิ่งใหญ่และถ้าเรารวมพลังกันเมื่อไหร่นะครับประชาชนเห็นพ้องต้องการเมื่อไหร่สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในการต่อสู้นั้นก็บอกว่ามี สี่ห้า ประการด้วยกันที่จะสำเร็จกับเงื่อนไขสถานการณ์เวลาจังหวะโอกาสถ้ามันลงตัวเมื่อไหร่พี่น้องที่รักทั้งหลายมันก็จะเกิดกระบวนการใหญ่ในการที่จะลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่เราทำกันในขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องทำต่อไป ส่วนในเรื่องของปัญหาความทุกข์ยากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ในการใช้เวทีอย่างนี้ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่าอะไรเกิดขึ้นวันนี้ชีวิตที่เรายากจนในวันนี้ชีวิตที่เราลำบากทุกข์ทรมานในการดำเนินชีวิตในขณะนี้ขโมยกระโจนเต็มไปหมด นะครับคนดีเดินตามตรอกขี้คอกเต็มท้องถนนในขณะที่เขาพูดภาษาโบราณโบราณที่พูดกันมาในขณะนี้มันเป็นปรากฏผลเป็นจริงการยิงกันการแต่งกันการฆ่ากันการทำร้ายกันและกันในขณะนี้ตามสื่อทั่วๆไปได้เห็นได้ทุกเช้าเห็นได้ทุกวันจนเจนตาจนหาสิ่งดีๆ ไม่เจอในสื่อสาธารณะในขณะนี้นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นมีเพียงแต่ เอฟ เอ็ม ที วี หรือสิ่งที่เราถ่ายทอดกันอยู่ในขณะนี้ที่พอจะเห็นว่ายังมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งนะครับที่กำลังทำหน้าที่เพื่อรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของประเทศชาติและก็ประชาชนรักษาไว้ซึ่งระบอบกระบวนการทางยุติธรรมให้มันดำรงอยู่ในขณะนี้ดังนั้นปัญหาเรื่องความทุกข์ยากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นก็จำเป็นที่จะต้องทำอย่างเช่นพรุ่งนี้เนี่ยทางสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ทางสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยก็จะไปหาคุณพบคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เพราะเนื่องจากว่ายังพอจะเห็น ความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนมีความพยายามในการที่ออกแบบว่าต้องออกกฎหมายต้องทำองค์กรเพื่อที่ไปกำกับควบคุมดูแลเรื่องพลังงานให้เกิดความเป็นธรรมนะครับกำจัดเรื่องพวกทุนผูกขาดอำนาจเหนือรัฐให้มีพื้นที่อย่างจำกัดเพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้าถึงพลังงานในราคาที่เป็นธรรมนะครับรวมทั้งสนับสนุนให้ประชาชนได้ใช้พลังงานที่สะอาดเป็นพลังงานทางเลือกเช่นโซลาร์เซลล์นะครับเป็นประชาชนเนี่ยติด โซลาร์เซลล์บนหลังคาหรือ solar rooftop เพื่อที่จะให้เกิดการประหยัดพลังงานใช้พลังงานทางเลือกพลังงานที่สะอาดเพื่อลดผลกระทบเรื่องโลกร้อน ซึ่งเราก็ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนความเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า climate change ในขณะนี้มันส่งผลกระทบต่อฤดูฝนฤดูกาลดินฟ้าอากาศในขณะนี้จนคนต้องเผชิญกับความทุกข์ยากเผชิญกับภัยแล้งเผชิญกับน้ำท่วมในภูมิภาคของโลกนะครับทั่วโลกในขณะนี้ต่างเผชิญปัญหากันเหล่านี้ดังนั้นพรุ่งนี้ก็จะไปพบกับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะมาพบหรือเปล่าแต่ว่าลึกๆก็ให้กำลังใจท่านใช่หรือเปล่าพี่น้อง จะให้ได้ทำในสิ่งที่ มีประโยชน์กล้าที่จะต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมทั้งหลายให้ท่านทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับที่ผ่านมาอย่างเช่นงานของพ่อท่านเนี่ยนะครับท่านพีรพันธ์ก็เดินทางไปก็ยังพอจะมองเห็นว่าแยกแยะจำแนกออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเลวอะไรชั่ว และอะไรที่จะต้องทำในสถานการณ์เช่นนี้ซึ่งก็พยายามมาโดยตลอดแต่ผมก็รู้ว่ามันไม่ง่าย เพราะว่าเรื่องราคาพลังงานเรื่องความเปลี่ยนแปลงพวกทุนผูกขาดทั้งหลายที่มีอำนาจเหนือรัฐในปัจจุบันเนี่ยพวกนี้อยู่เบื้องหลังความทุกข์ยากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังนั้นการจะฝ่าฟันการจะทำอะไรเพื่อจะเปลี่ยนแปลงในทันทีทันใดนั้นเป็นเรื่องยากดังนั้นฝ่ายของประชาชนนะครับที่ต้องการเห็นประเทศนี้เดินไปข้างหน้าที่จะต้องการเห็นสังคมนี้อยู่ดีมีสุขประชาชนกินอิ่มนอนอุ่นนั้นก็จำเป็นต้องที่จะไปให้กำลังใจกันสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นดังนั้นพรุ่งนี้นะครับใครที่รับชมการถ่ายทอดอยู่ สดอยู่เนี่ยถ้าต้องการที่จะไปร่วมก็ไปได้นะครับที่หน้ากระทรวงพลังงานในพรุ่งนี้เวลาประมาณเก้าโมง สิบโมงก็ไปทำกิจกรรมกันที่นั่นเพื่อสะท้อนให้เห็นเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต้นทางของสินค้าราคาแพงก็เกิดขึ้นจากพลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นก๊าซที่มันถูกกำหนดด้วยกลุ่มทุนนะครับที่มีเพียงไม่กี่คนและมีอำนาจบงการชักใยอยู่เบื้องหลังว่าราคาน้ำมันควรเป็นเท่านั้นราคาก๊าซควรเป็นเท่านั้นราคาไฟฟ้าควรเป็นเท่านั้นซึ่งก็เป็นกลกลุ่มเดียวกันและก็มีเชื่อมความเชื่อมสัมพันธ์กับนักการเมืองที่เคยแปรรูปปตท.ที่เคยทำให้พี่น้องประชาชนทุกข์ยากลำบากอยู่ในขณะนี้นะครับดังนั้นวันนี้เขายังไม่หยุดเชื้อชั่วยังไม่ตายพี่น้องที่รักทั้งหลายเมื่อเชื้อชั่วไม่ตายหมอที่จะฆ่าเชื้อเหล่านี้ก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไปใช่หรือเปล่าพี่น้อง แม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาเราก็ต้องจะต้องทำหน้าที่ นะครับดังนั้นก็วันนี้มาพบปะพูดคุยทักทายกับพี่น้องนะครับเพื่อที่จะ ได้ ยืนหยัดยืนยันกับพี่น้องว่าเรายังอยู่ เรายังไปไปไหนใช่หรือเปล่า เรายังสู้ต่อไปใช่หรือเปล่า ตราบใดที่ลมหายใจยังติดตัวเราจะสู้กับความชั่วเราจะสู้กับคนชั่วใช่หรือเปล่าพี่น้อง ลมหายใจหลุดออกจากร่างเมื่อไหร่เราจะบอกให้ลูกหลานเรามาสู้ต่อใช่หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการเห็นบ้านเมืองเดินไปที่ทางที่เหมือนถูกต้องเราต้องการเห็นประชาชนนะครับอยู่ดีมีสุขกินอิ่มนอนอุ่นแล้วเราต้องการให้ประเทศนี้พัฒนาประเทศอย่างถูกทิศถูกทางถูกที่แล้วก็ไปในทิศทางที่เป็นเป้าหมายเป็นความคาดหวังของสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยสังคมโลกเราก็ต้องทำหน้าที่วันนี้เราคาดหวังจากนักการเมืองที่ทำหน้าที่อยู่ในปัจจุบันนั้น คงไม่ได้อีกต่อไปเราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องของระบบการเมืองเรื่องของระบบประชาธิปไตยแต่ว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่แค่การเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวใช่หรือเปล่าพี่น้อง ประชาธิปไตยอยู่ที่เนื้อหาไม่ใช่รูปแบบ นะครับไม่ว่าใครมาบริหารประเทศมาภายใต้รูปแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าคนเหล่านั้นทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่มันก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตยใช่หรือเปล่าพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายัดเยียดใส่หัวเราว่าประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งประชาธิปไตยคือการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งโดยที่มีปัจจัยในการชี้นำมีปัจจัยในการหนุนนำก็คือเงิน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  ให้คนคิดแต่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียวถ้าไม่มีเงินก็คือตายไม่มีเงินก็คือจน นะครับแต่ในขณะที่กองทัพธรรมในป่าพี่น้องสันติอโศกบอกว่า เงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริงใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นสงครามกำลังจะเกิดหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเกิดขึ้นความทุกข์ยากกำลังจะเกิดขึ้นในโลกนี้ถ้าเราไม่มีอาหารกินเราไม่มีข้าวกินนะเราไม่มียารักษาโรคในที่สุดเราก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและเราจะร่วมสู้ไปด้วยกันนะครับจนกว่าพี่น้องประชาชนจะได้ชัยชนะวันนี้ก็พบปะพูดคุยกับพี่น้องเพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็จะมาแวะเวียนมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องในช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ได้เดินทางไปไหนก็จะมาร่วมกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันและสู้ไปด้วยกันจนกว่าเราจะได้ชัยชนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะให้พี่สาวิทย์แก้วหวานค่ะท่านเป็นเลขาธิการสมาพันธ์แรงงานสมานฉันท์แรงงานประเทศไทยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันนะคะทั้งพี่สาวิทย์นะคะค่ะแล้วพี่เสน่ห์หงทองนะคะขอบคุณมากนะคะให้เกียรติเวทีขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวต้องเรียนเชิญมาอีกครั้งนะคะ